สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของจ๋านะคะ วันนี้นะจ๋ามีแนวทางเอามาฝากเพื่อนๆนะคะ สวัสดีนะคะ อันนี้ขอแนะนำพี่มะยมนะคะ คือวันนี้นะคะมีแนวทางเอามาฝากไม่ว่านะคะ FC ท่านไหนนะที่จะเป็น FC ของแอดเหนือเมฆนะคะ ในคลิปนี้นะคะจ๋าจัดเต็มเลยของเหนือเมฆนะ จะเป็นชุด 2 ตัว 3 ตัวชุดเต็มนะคะ จัดให้หนักๆเลยแอดเหนือเมฆนะคะเฮียนะคะอาจจะเป็นเฮียนันนะคะเฮียนันกับแอดนันนะคะคนละคนกันนะคะ คนละเจ้า แต่เฮียนันอะจะให้แค่ชุด 2 ตัวนะคะ ชุด 2 ตัว 1 ชุด ชุด3 ตัวอีก 1 ชุด ดังนั้นนะใครที่มีโชคก็เอาไปเสี่ยงโชคกันดูนะคะสำหรับเฮียนันเนาะแอดนันนะคะจะให้มาค่อนข้างจะเยอะก็อันนี้ถ้าชอบก็เอาไปจัดดู ส่วนนะคะคนไทยบ้านชุดของคนไทยบ้านนะหลายท่านก็อาจจะบอกว่า ให้แม่นนะคะ แต่ว่าชุดจริงชุดปลอมอะเข้ามาค่อนข้างนะ ค่อนข้างที่จะเยอะก็อยู่ที่เราเลือกที่เราตัดสินใจเอานะคะว่าชอบชุดไหนนะ แต่นะคะ <laughs> ตัวจ๋าเองนะจ๋า ชอบที่สุดตอนนี้นะคะ นั่นก็คือ 1991 นะคะ แล้วก็ 5775 ไม่รู้ว่าจะหาซื้อกันได้ไหมนะคะสำหรับ 5775 เนาะแต่ 1991 ได้มาแค่ใบเดียวเองเนาะเพราะว่า ไม่มีอ่ะ ดังนั้นนะคะ วันนี้จ๋าจัดแบบคลิปเต็มเลยนะคะ แนวทางไหนที่ เพื่อนๆถามมา แนวทางไหนที่แบบว่า เขาให้เข้านะคะ ในงวดที่แล้วอ่ะจ๋าก็จะจัดให้ในคลิปนี้นะคะบางท่านอาจจะบอก มองดูพี่มะยมมะยมมะยม มะยมครับ อันนี้จะแบบเล่นตัวหน่อยอะไรอย่างงี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูแนวทางกันนะคะแล้วเดี๋ยวมาดูนะคะว่าจ๋า จะซื้อตัวไหนเป็นหลักที่หนึ่งเลยนะคะ
ค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ชุดแรกนะคะสำหรับชุดของลือลั่นสนั่นเมืองเนาะ จะมีทั้งหมดนะคะจะเป็นชุด 2 ตัวทั้งแบบ 3 ชุดแล้วก็ 6 ชุด อันนี้ถ้าเพื่อนๆชอบชุดไหนก็ลองเอาไปจัดดูนะคะ แต่ถ้า93 ก็อย่าลืม 63 ด้วยนะคะสำหรับของแอดNANนะแอดNANนะคะจัดให้มาจะเป็นชุด 2 ตัวนะจะเป็นตัวฟันนะคะถ้าใครชอบของแอดNANก็ให้ลองจัดดูนะจะมี 5 6 7 นะคะอันเนี้ยจะเน้นๆหน่อยนะ สำหรับแอดปัญญาเด่น 8 นะคะจะเป็นเลขล่างส่วนเลขรองจะเด่น 3 นะคะจะเป็นบนเนาะ8 5 4 8 5 2 3 1 3 9 แล้วก็ 7 6อันนี้นะคะอยากฝากเพื่อนๆอยู่อย่างหนึ่งนะคะนั่นก็คือ6กับ9จะเป็นตัวเดียวกัน อันนี้ให้ระวังไว้เลยสำหรับของ อันนี้นะคะจะเป็นเลข เพจประมูลนะคะกองฉลากเนาะอันนี้ถ้าใคร เป็น FC ก็ลองดู 51 27 32 70นะคะ4ชุด2ตัวแต่ถ้าว่าเป็นเหนือเมฆหลายท่านบอกว่าอยากขอของเหนือเมฆทั้งชุด2และ3ตัวจัดให้เลยนะคะ2ตัวล่างนะ5 4อันนี้เหนือเมฆนะ อีก1ชุดนะคะ5 8อันนี้จะเป็นล็อกนะจะมีแบบ ล่างธรรมดาแล้วก็ล็อกล่างนะ5 8นะคะส่วน3ตัว อันนี้ล็อกบนนะคะ387ของงวดวันที่16เดือน11นะ387เพื่อนๆอย่าลืมตัด87 38แล้วก็37ด้วยอาจจะมาเลขเดิมหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะคะ37เนาะ สำหรับของ คนบางระจันนะคะหรือว่า คนบ้านค่ายนะคะอันนี้ให้เพื่อนๆขยายดูเลยนะคะว่าโดนใจหรือเปล่านะคะมันจะมีชุดปากกาน้ำเงินกับปากกาแดงนะคะมันจะมีมาหลายชุดนะคะสำหรับแนวทางของบางระจันมันจะมาค่อนข้างที่จะเยอะนะคะถ้าใครชอบชุดไหนก็ให้จัดชุดนั้นนะคะจะเน้นชุดไหนก็ลองเน้นดู ถ้าเป็นดอกจันนะคะจะเน้นนะคะอันนี้จะเป็นชุดปากกาแดงนะคะ ลองลุ้นดูนะว่า งวดเนี้ยนะคะจะมาไหมอยากให้ FC ทุกท่านน่ะ ลองแบบว่ามีอยู่ในใจสมมุติว่าจะเป็นเลข953อย่างนี้นะคะก็ลองเอามาเทียบดูเหตุผลนะคะที่บางระจันนะคะจะมีชื่อเสียงนะคะนั่นก็คือ จะเป็นเลขเข้าแต่ให้เพื่อนๆดูว่า ตัวเน้นเองนะคะก็ไม่เข้านะจะเน้นเข้าที่เป็นชุดเต็มธรรมดานะคะ อันเนี้ยอยากฝากเพื่อนๆไว้ อย่าวิ่งตามกระแสเลขดังนะคะแต่ให้ เพื่อนๆดูไว้ว่าอย่าลืมเลข603กับ03นะคะลองซื้อไว้ดู สำหรับเลขนี้นะคะ ใครที่ชอบนะคะให้จัดดูนะแต่ให้เน้นวิ่งบน1กับ7นะคะอันนี้ตัวเน้นวิ่งนะ ล่างก็9กับ3เข้าป่าเจาะเลขนะคะมาไม่มาเดี๋ยวรู้นะถ้าบนเม็ดเดียวจะมาที่57ถ้าล่างนะคะเม็ดเดียวจะมาที่93มาไม่มาก็เดี๋ยวรู้กัน อันนี้นะคะเลขนั่งเอาเนาะ เลขอาจารย์ธรรมบุรีรัมย์นะคะนั่งเอาหางเดียวเลย97นะใครที่ชอบนะคะก็ลองลุ้นดู คราวนี้นะคะแอดนัทนะให้มางวดนี้ล่างนะคะจะเด่น3จะเน้นที่33 93แล้วก็39 สำหรับเลขชุดนี้นะคะ หลายท่านอาจจะเคยเห็นเนาะเด่นที่ 9 กับ 2 นะคะ 791 927 แล้วก็ 324อันนี้นะคะจะเป็นชุด 2 ตัวล่างเมื่อกี้ 3 ตัวบนไปแล้วนะคะ ล่างจะเด่น 6 เนาะจะมี 67 69 แล้วก็ 65อันนี้เด่นสุดเลยนั่นก็คือ 67สำหรับหวยบารมียายทวดนะคะ รัฐบาลไทย วันนี้นะคะจะวิ่ง 6 เนาะถ้าเน้นนะคะจะเน้น 61 62 แล้วก็ 63อันนี้อย่าลืมกลับที่ 9 ด้วย สำหรับเลขชุดนี้นะคะ 3 ตัวบนนะ ใครที่ชอบก็จัดดู 2 ตัวล่าง 3 ตัวบนนะ 427 421 725 729 71 73 97 แล้วก็ 93 นะคะ แล้วคราวนี้ เลขทดลองออกนะคะงวดนี้นะคะใครที่ อยากได้ข้อมูลนะคะ ก็จัดให้แล้วเนาะ เข้ามาค่อนข้างที่จะบ่อยนะคะ เลขทดลองออกไม่ว่าจะเป็น 3 ตัว 2 ตัวนะคะ ค่อนข้างที่จะบ่อย แต่ว่าถ้าชอบมากนะคะ นั่นก็คือ 19 ถ้าเป็นของแอดอุทัยนะคะ งวดนี้จัดให้ที่ 370 สำหรับคนไทยบ้านนะคะ คนไทยบ้านงวดนี้มีมาให้เพื่อนๆดูทั้งหมด 3 ชุดนะคะ 3 ชุด 3 แบบ 3 แนวทางนะคะ อันนี้นะคะจะเน้นที่ 320 ส่วนชุดนี้นะคะ จะเน้นที่ 707 แล้วก็ 303 2 ตัว 1907 แล้วก็ 03 อีกหนึ่งชุดนะคะสำหรับคนไทยบ้านนะคะ อีกหนึ่งแนวทางอันนี้จะเขาบอกไว้ว่าเป็นชุดแท้นะคะ 619 นะคะ 19 86 82 84 แล้วก็ 87อันนี้นะคะลองลุ้นดูนะ คนไทยบ้านเข้าทุกงวดนะคะ แต่ถ้าใครดูว่าเป็นของแท้ของปลอม ค่อยจัดไปนะคะ มาแล้วเม็ดเดียวน้องหญิงเอ็มนะคะ งวดก่อนเม็ดเดียว 37 นะงวดนี้เม็ดเดียวเลยนะคะ 03อันนี้ลองดูนะคะ M Star นะคะ สำหรับใครที่เป็น FC ใบดำนะคะวันนี้นะคะหวยใบดำจัดให้ จะเป็นของแอดโด8ทิศนะคะ 93 87 แล้วก็ 43 ต่อมานะคะอันนี้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะเป็นชุด 3 ตัว 357 497 นะคะ 2 ตัว 67 กับ 69 เน้นๆนะแอดโด8ทิศ อันนี้นะคะถ้าใครชอบเลขตัวเดียวนะ จะวิ่ง9กับ7รับตังค์นะคะมีแต่ลาย ได้เนาะ ไม่มีมีแต่รวยมีแต่ไม่มีจนเลยนะคะ ใครที่ถามมานะคะม่วง แม่ลูกเต็มนะคะลูกแม่เติมนะคะก็ ลองดูนะคะลงให้ตามคำขอผิดถูกไม่ว่ากันเนาะ286 268นะ86 26 28ล่าง38 39อีกหนึ่งชุดสุดท้ายนะคะ ของถนนสายบางนาตราดถ้าเน้นที่ปากกาแดงนะคะ273กับ39นะอันนี้ปากกาแดงตัวเน้น ชุด3ตัวชุดเต็มก็อยู่ที่เพื่อนๆชอบนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะสวัสดีค่ะ